Нихуя не понимаю ни одного слова, блядь!
อ่าสวัสดีวันนี้ผมก็จะมาล่าค่าหัวด้วยดาบโยรุหรือดาร์กเบดนะครับ แรงแรงดาบนี้อ่ะโคตรแรงอ่ะสำหรับผมนะ แรงจริง นี่ นี่ เปิดมั่วเลย ถอยก่อนถอยก่อน ก็มาดิครับก็มาดิเอ้ยไม่โดนว่ะ นี่ เจ็บเจ็บเจ็บ ไม่กูนี่แหละเจ็บเหี้ยเอ้ย นี่ โดน อยู่ใกล้ไม่ได้อะผลพิษอะ จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วนี่แตกซะ โอ้ยเจ็บเจ็บนี่เจ็บ ต้องสู้ผลอากาศอะผลพิษอะ แต่ผมสู้ได้หมดอะ นี่แตกไป เขาท้าสู้อะ โอ้ย ไม่กล้าเข้าใกล้อะเข้าใกล้ทีมีเจ็บแล้วผมอะ นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่นี่โดน เจ็บเจ็บเจ็บเหมือนกัน จะตายแล้วอ่ะจะตายแล้วตามก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่โดนวะ นี่แตก อะไรครับอีกตัวนี่ ผมปืนเลยละกัน เขาพยายามจะลัดผมอะตะกี้ นี่ นี่ เจ็บอยู่นะ นี่ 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 แรงแรงแรงครึ่งหลอด เฮ้ยนี่โดนวะ นี่โอ้ยจะตายวะ นี่จะตายก็ต้องสู้อะ นี่ ไม่สนใจอะ ล่าเลยละครับ จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว นี่ จะหนีไปไหน เจ้าจงตายซะ อือ ไม่โดนเลย เฮ้ยไม่โดน จุกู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  นี่ไม่โดน ไม่โดนอีกแล้ว อะไรวะเนี่ยแตก อือ แตกไปซะนาย โอ้ย เนี่ยมันชอบตัด skill อ่ะมันชอบตัดฮาคิมากๆเลย ไอพิษนั่นเนี่ย นี่แตกไป ข้ามหลุดไม่สนใจ นี่ อดเตียนน้ำผลบากี้เอ้าบัก เฮ้ย มาทะลุนี่ได้ไงวะ ลาต่อเลยไม่สนใจละ จบละจบละมันอยู่ในมั้ง ตอนนี้อ่ะ อืม ทะลุไปนู่นได้ไง นี่ นี่ เฮ้ยไม่โดนมา เอาแตก ตัวอะไรแตกวะโดน skill มอนเหรอวะตะกี้เนี่ยแตกเลย อีกตัว นี่ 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 เอาเป็นไรวะ เอา เอาเฮ้ย บั๊กเหรอวะไอ้เหี้ย ดูดิ ไอ้เหี้ย อย่างที่ ยังไม่หายอีกเหรอ โอ้โห โอ้โห ถึกเกินกว่าจะตายอ่ะ นี่ นี่ นี่ไม่ตายอีก เต้นยังไม่หายเลยเฮ้ย แยกตัวนานเกิน โอ้โหติด นี่อีกนี่แตกไป จะหนีไปไหนวัยรุ่นนี่จับโดน นี่ นี่ โอ้โห นี่ โอ้โห จะตายแล้วจะตายแล้ว เฮ้ยผลพิษอะ นี่แตกไป ดู นี่ไป เจ็บเจ็บมีเจ็บอะโดนคอมโบนี้อะ โอ้โหโอ้โห ล็อกไม่โดนอีก อืม อืม อุ้ย นี่แตกไป